ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่ากระท่อมนะครับเป็นพืชที่มีใช้กันมานานทางภาคใต้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบการนั่งล้อมวงดื่มน้ำกระท่อมกันนะครับเพื่อให้มีแรงไปทำงาน แต่ยังไม่เห็นโทษจากการดื่มน้ำต้มใบกระท่อมมากนัก นอกจากอาการเมาการดื่มครับลักษณะเช่นนี้เนี่ยยังไม่น่าห่วง เท่ากับการนำใบกระท่อมไปแปรรูปครับเช่นทำเป็นผงหรือว่านำไปผสมกับยาที่เป็นอันตราย ส่วนการเคี้ยวใบการปลูกการครอบครองและการขายใบสดที่ไม่ได้ปรุง หรือว่าทำเป็นอาหารทำได้อย่างเสรีไม่ผิดกฎหมาย แต่ส่วนการนำไปผลิตภัณฑ์การนำไปทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรครับที่แจ้งว่ามีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการต่างๆ ต้องไปขออนุญาตตามกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุข เพราะว่ามีพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ควบคุมอยู่ครับ
คือกระท่อมเป็นพืชที่ใช้กันมานานในในภาคใต้ เราจะเห็นว่ามีการล้อมวงน้ำชานั่งกินกัน หรือแม้กระทั่งให้ กินเพื่อให้มีแรงในการที่จะออกแดดไปทำงาน เรายังไม่เห็นโทษมากนัก นอกจากการเมาแล้วทำงานไม่ไหว เราไม่ถึงขนาดว่ากินแล้วจะเหมือนยาบ้า เซลล์สมองถูกทำลายประสาทไม่ดีไปทำอะไรไม่ดีในสังคมยังยังไม่เห็นโทษตรงนั้นมากนัก
ทำไมถึงจะต้องมีกฎหมายที่บอกว่าอย.เนี่ยกำกับอยู่ เพราะว่าปริมาณสารที่ที่มันอยู่ในแต่ละสายพันธุ์ แต่ละชนิดอย่างที่ถามนะคะมันไม่เท่ากัน แต่ถามว่ามันเท่าไหร่ มันจะต้องเอามาจะบอกว่าสารอย่างก้านแดงจะบอกว่าสูงเนี่ย มันสูงโดยในของมันแต่ถ้าเกิดเอาไปปลูกต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยค่ะ มันก็ให้ปริมาณไม่เท่ากัน มันถึงต้องมีการวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นน่ะที่จะนำไปใช้ในกรณีแปรรูปหรือทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ในอาหารต่างๆเนี่ยเมื่อไรที่มันออกฤทธิ์บริโภคในเชิงที่บอกอาหารในด้านฟู้ดกฎหมายมีกำกับว่าโอเค ถ้าปริมาณออกฤทธิ์เท่านี้มันจะอยู่ในด้านอาหาร แต่ถ้าเกิดว่าปริมาณสูงหรือไปทางด้านรักษา มันก็จะบอกบอกว่าแต่ละบริโภคแต่ละครั้งเนี่ยปริมาณเท่าไหร่